ป๊าด สดๆ นะครับ ปลอดสารอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ ครับพี่น้องครับ ข้าวโพดนะครับ นี่พี่น้อง ยังอีกหลายครับนี่ ผมจะบ่ได้เก็บทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไว้มื้อใหม่นะครับ พี่น้องครับ ทำแบบว่าเหลือกินกะขายได้เด้ เพราะว่าเบิ่งฝักเขานี่ อู้ มันอวบ มันสวยแฮงนะ ปลูกแบบว่าทิ้งๆ นะครับ ผมปลูกในแซมในนี่ครับพี่น้อง ในร่องนะครับ ร่องฟักทองนะครับ บักอึนะครับ บักอึนี่ก็ปลูกไว้เลี้ยงสัตว์คือกัน ไว้กินนะครับ ก็หน่วยเขานี่จะบ่อยู่ข้างใน บ่ได้อยู่แถวข้างในหรอกครับ เขาจะอยู่ข้างนอก เพราะว่าเครือเขาจะเลื้อยออกไป แล้วก็จะไปออกผลผลิตอยู่ข้างนอก ธรรมชาติแฮงเลยครับพี่น้อง แต่ว่าข้างใน เบิ่งข้างใน ดูข้างในก่อนนะครับ ถึงจะมีเพลี้ยมีหยัง ป๊าด พี่น้องครับ อู้ เอาให้เบิ่งคักๆ เป็นจั่งใดครับ อุ้ย เรียงรายกันสวยงามแฮง เบิ่ง เบิ่งสัดๆ ปลอดสารแน่นอนครับพี่น้อง บ่มีสารเคมีอิหยังทั้งสิ้นนะครับ กำลังพอดีกิน ข้าวโพดซุปเปอร์นะครับเด้อ นี่ เอา บ่ไขหลายเด้อครับพี่น้อง <laughs> มันสิบ่เป็นตาอันนี้นะครับ เบิ่ง เอา เฮาสิหักฝักไปเลย สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรครับผม พิกัดอยู่บ้านห้วย ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศาเด้อครับพี่น้อง อำนาจเจริญนะครับ มื้อนี้ครับบ่าวฉลามนะครับ ได้ปลูกนะครับ พืชระยะสั้นนะครับ เป็นข้าวโพด เป็นฟักทองนะครับ พวกบักเขือ บักพริกนะครับ ฝรั่งกิมจู บักหอก บักฮุ่งนะครับ ในพื้นที่นะครับ 5 ไร่ของเฮา เป็นพื้นที่แปลงใหม่ครับผม ตอนนี้นะครับก็เริ่มได้ผลผลิตนะครับ บ่ว่าสิเป็นพวกชะอมนะครับ ผักนางอ่างหญ้าต่างๆ แต่ว่ามื้อนี้เป็นข้าวโพดหวานซุปเปอร์นะครับพี่น้องครับ ข้าวโพดเหลืองนะครับ หลายคนอาจสิมากินนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ สำหรับผลผลิตของพวกบักเขือบักหยังนะครับ เฮายังได้เก็บผลผลิตอยู่ต่อเนื่องนะครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ หน่วยยาวๆ นะครับ เป็นบักเขือซุปเด้อครับพี่น้อง บักเขือซุป เฮานะครับ กินนำ แล้วก็เอาไปเลี้ยงสัตว์นำ แบ่งปันนำนะครับ เป็นหยังผมถึงเลือกนะครับ เป็นบักเขือพันธุ์นี้ เพราะว่าผลผลิตเขาได้หลายครับพี่น้อง นี่ เวลาเฮาไปเลี้ยงสัตว์ เลี้ยงหอย เลี้ยงให้อันนี้กินนะครับ คือหน่วยหนึ่งลูกหนึ่งนี่เฮาปาดผ่ากลางนะครับ ถิ่มไว้ให้หอยกินอยู่ได้ 1 มื้อ 2 มื้อนะครับ แล้วแต่จำนวนหอยที่เขากินนะครับ น้อยหลายนะครับ เขาก็จะออกผลผลิตไปเรื่อยๆ นะครับ หมุนเวียนกันไป อ่ะ มื้อนี้นะครับ บ่ ให้เสียเวลา ก็คือสิพาพี่น้องไปหักข้าวโพดนะครับ ได้เวลานะครับ เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ได้เวลากินแล้ว ฟักทองก็เริ่มจะนะครับ วายลงไป เพราะว่าเขาติดลูกแล้วนะครับ ลูกก็เริ่มจะแก่แล้วนะครับ นี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ ข้าวโพด ข้าวโพดของเฮา อู้ เบิ่งดิครับพี่น้องนี่ เบิ่ง เฮาต้องแกะเบิ่งก่อน เพราะว่ามีแมลงมากินครับพี่น้อง โอ้ นี่ ตัวนี้ก็ได้เลยครับ นี่ นี่ หักไปเลยนะครับ โอ้ มันพอกินเบิดเลยครับพี่น้องครับนี่ ถ้าเฮาบ่เก็บ มาพี้ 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 หาลำ หาหน่วยมันอันนี้จักหน่อย นี่ครับพี่น้อง ข้าวโพดนะครับ ปลูก 3 เดือนนะครับ 2-3 เดือนก็ได้เก็บฝักแล้ว เบิ่ง ผมจะเปิด นี่ ข้าวโพดเหลืองครับพี่น้อง ป๊าด เบิ่งดิครับ อู้ มางามแท้ นี่ พี่น้อง ปลูกถิ่มๆ นะครับ แซมกับฟักทองครับพี่น้อง นี่ งามจังซี่เลยครับพี่น้อง บ่ได้ใส่สารเคมีนะครับ ผมลงทุนหม่องนี้ก็มีขี้ไก่นะครับ 4 สอบนะครับ แล้วก็ไถปั่นวางสายน้ำหยดนะครับ ปลูกนะครับ ฟักทองนำ แล้วก็เป็นข้าวโพดนะครับ แซมขึ้นมามันก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้ นี่พี่น้อง สวยแฮงฝักนะครับ กำลังพอดีเลย อ่อนๆ นะครับ พี่น้องครับ นี่ ปลูกกะอยู่ติดถนนเลยครับพี่น้อง นี่มาเบิ่งครับ เฮาจะเลือกเก็บฝักที่เขาเริ่มนะครับ เริ่มจะแก่นะครับ นี่ สังเกตได้จังใดนะครับ นี่ โอ้ มีฮอดมดแดงไฟครับพี่น้อง เฮาเบิ่งจากหมอยมันนะครับ นี่ มันจะเริ่มแห้งๆ นะครับ ก็คือใช้ได้นะครับ พี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บติดถนนเลยครับ พี่น้องครับ ติดถนนเลยเด้อครับนี่ ฟักทองก็นะครับ ก็ออกหน่วยออกผลนะครับ เป็นพันธุ์ข้าวตอกแน่ เป็นพันธุ์ใหญ่แน่นะครับ หลากหลาย โอ้ เบิ่งติ นี่ หาเอาฝักที่มันแก่ๆ ครับพี่น้อง นี่ โอ้ เบิ่ง ฝักงามแฮงพี่น้องครับ ต้นหนึ่งครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ นี่ นี่ครับพี่น้อง งามๆ เลย หักโป๊ะ หักโป๊ะเลยครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ ข้าวโพดปลูกนะครับ แซมกับฟักทองนะครับ สิผลผลิตงามส่ำใด อ้าว เบิ่งใกล้ๆ ครับ เบิ่งใกล้ๆ นี่ พวกต้นและก็พวกฝักมันเอาไปเลี้ยงสัตว์ได้แล้วครับพี่น้อง เอาไปให้สัตว์เคี้ยวเอื้อง โอ้ย พี่น้อง ป๊าด อู้ มันคืองามแท้ครับพี่น้อง นี่ งามเลยนี่ นี่ นี่ เห็นบ่นี่ ปลูกช่วงหน้าฝนครับ ปลูกไว้กินนะครับ เป็นพื้นที่โนนๆ นะครับ เอาไว้กิน นี่ หลายเลยครับพี่น้อง นี่ เป็นฝักนะครับ ต้นละฝักสองฝักนะครับ นี่ งามแฮง ในเขาไหม นี่ แข้วเขา เอาใกล้ๆ ครับ ใกล้ๆ นี่ โอ้ เบิ่งดีครับนี่ สวยแฮงนะครับ ก็คือว่าเนาะ เฮาบ่ได้ปลูกแบบว่าจริงจังอิหยังมากมายนะครับ ปลูกไว้ถ้ากิน กินเฮาเองนี่แหละครับพี่น้อง นี่คือจั่งไส้นี่นะครับ ไส้นี่ นี่เต็มที่แฮงนะครับ มดคันไฟหลายๆ พี่น้องครับ เป็นข้าวโพดนะครับ ซุปเปอร์ ข้าวโพดเหลือง มดแดงไฟเข้ามากินน้ำหวานดีครับพี่น้องนี่ จั่งว่าพวกหอยพวกหยังนะครับ ถืกทำลายนะครับ เวลาเฮาเลี้ยงหอยนะครับ พี่น้องเห็นได้เลยว่ามีฮอดเพลี้ยฮอดหยัง ธรรมชาติแฮงเลยครับพี่น้อง แต่ว่าข้างใน เบิ่งข้างใน ดูข้างในก่อนนะครับ ถึงจะมีเพลี้ยมีหยัง ป๊าด พี่น้องครับ อู้ เอาให้เบิ่งคักๆ เป็นจั่งใดครับ อุ้ย เรียงรายกันสวยงามแฮง เบิ่ง เบิ่งชัดๆ ปลอดสารแน่นอนครับพี่น้อง บ่มีสารเคมีอิหยังทั้งสิ้นนะครับ กำลังพอดีกิน ข้าวโพดซุปเปอร์นะครับเด้อ นี่ เอา บ่ไขหลายเด้อครับพี่น้อง <laughs> มันสิบ่เป็นตาอันนี้นะครับ เบิ่ง เอา เฮาสิหักฝักไปเลยเนาะครับเนาะ นี่ เอาไปกิน เอาไปแจกพี่น้องเฮานำครับพี่น้องครับนี่ โอ้ มดคันไฟหลายคักเด้อครับพี่น้อง หักข้าวโพดเด้อครับพี่น้อง นี่ โอ้ ตัวนี้ ไป พอได้กินได้อยากครับ นี่ ฝักหนึ่ง สองฝัก เก็บผลผลิตได้เลยครับพี่น้องครับ นี่ มา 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 ครับ นี่ ป๊าด สดๆ นะครับ ปลอดสารอย่างแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่ ครับพี่น้องครับ ข้าวโพดนะครับ นี่พี่น้อง ยังอีกหลายครับนี่ ผมจะบ่ได้เก็บทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปมื้อใหม่นะครับ พี่น้องครับ ทำแบบว่าเหลือกินกะขายได้เด้ เพราะว่าเบิ่งฝักเขานี่ อู้ มันอวบ มันสวยแฮงนะ ปลูกแบบว่าทิ้งๆ นะครับ ผมปลูกในแซมในนี่ครับพี่น้อง ในร่องนะครับ ร่องฟักทองนะครับ บักอื้อนะครับ บักอื้อนี่ก็ปลูกไว้เลี้ยงสัตว์คือกัน ไว้กินนะครับ ก็หน่วยเขานี่จะบ่อยู่ข้างใน บ่ได้อยู่แถวข้างในหรอกครับ เขาจะอยู่ข้างนอก เพราะว่าเครือเขาจะเลื้อยออกไปแล้วก็จะไปออกผลผลิตอยู่ข้างนอก ผมก็บ่ได้แต่งกิ่งบ่ได้สมหยังนะครับ ก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติไปเลย ตอนนี้ก็เริ่มวาย เพราะว่าหน่วยเขาติดแล้วนะครับ เหลือแต่ให้มันแก่นะครับ โอ้ แบกทรายพี่ พายเซ่นะครับนี่ นี่เห็นบ่ นี่ โอ้ สวยงามแฮง สวยงามแฮงครับนี่ กำลังพอดีกินนะครับ อ่อนๆ บ่แก่เกินไป ข้าวโพดหวานนะครับ ข้าวโพดซุปเปอร์นี่ เอาไปปิ้ง เอาไปย่าง ก็หอมไปอีกแบบหนึ่งสำหรับผู้ใดมัก แต่ว่าเอาไปต้มนี่แน่นอนครับ หวานจ่วยๆ นะครับ สายพันธุ์นี่ เบิ่งติครับพี่น้อง 2-3 เดือนนะครับ นี่ได้มีแนวกินอีกแล้วนะครับ เพราะรุ่นนี้กินไปแล้วนะครับ รุ่นใหม่ผมก็กล้าไว้นะครับ เพื่อจะเอามาให้มันต่อเนื่องกินได้ทั้งปีเลยนะครับ พวกต้นที่เฮากินไปแล้วจังซี่นะครับ ก็ให้พี่น้องเพิ่นที่มีงัว มีสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับ ตัดไปสับไปบดให้นะครับ ให้สัตว์กินนะครับ นี่ต้นของเขานะครับ บ่ได้เสียถิ่มเปล่าเลยครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ ออกหน่วย อยู่ข้างทางครับ พี่น้องบ้านเฮาก็ดีแฮงหลายนะครับ บ่ได้มาจอดหักเอาไป <laughs> นี่เรียงรายเลยครับ นี่เต็มนะครับ ออกฝักเกินคาดนะครับ ผมปลูกนะครับซองเดียวนะครับ นี่ได้เก็บผลผลิตเป็นกระถางเลย เป็นคุเลยครับนี่นะครับ อ่ะ สำหรับนะครับ ผู้ใดอยากปลูกนะครับ เป็นพืชผสมผสานแบบนี้นะครับ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้อง รับรองว่าได้มีกินมีใช้นะครับ ผมก็ปลูกหญ้ากับแทบสิบ่ได้ตัดอีหยังนะครับ ก็ฮกก็ขึ้นตามธรรมชาติไปนะครับ เบิ่งติล่ะ โอ้โห สวยงามนะครับ ได้กินได้อยากนะ เอาเนาะ ฟักทองมันออกรอบแรกนะครับ ได้กินก็คือพวกดอกพวกหยังมันนะครับ ได้กินดอกได้ใช้สอยนะครับ เก็บดอกมันไปให้สัตว์กินนะครับ ผมบ่ว่าบ่ได้ซีเรียสอีหยังนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวสลามกะพามาเบิ่งนะครับ สำหรับแหล่งอาหารของเฮานะครับ ที่มีกินหลากหลายนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งนี้อีกจักหน่อยนะครับ ข้ามมาฝั่งนี้จะฮกๆ แน่นะครับ ต้องใส่เกิบบูท ต้องมีอันนี้นะครับ เพราะว่า มันจะมีขนนะครับ คันคายนะครับ นี่ครับ พวกลูกหน่วยเขามันจะออกมาฝั่งสาทางพี้ เพราะว่าเครือเขาจะเลื้อยออกมานี่นะครับ อยู่นี่ผมก็จะเลี้ยงเป็นกุ้งปลาซิวนะครับ ในคลองเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็จะมีบ่อใหญ่ นี่ครับ เป็นบ่อใหญ่ที่เฮาเลี้ยงปลาซิวคือกันนะครับ อยู่โซนทางนี้ ก็เลี้ยงเป็นปลาซิวนะครับ ปลาซิวนะครับ นี่ บ่อขนาด 30 คูณ 16 นะครับ เมตร กบนี่ได้กินดีๆ นะครับ กบเขาลงมานะครับ แล้วก็ขึ้นบ่ได้ เฮาก็จับไปเป็นแหล่งอาหารเฮาได้อีกนะครับ เป้าหมายก็อย่างเคยครับ เฮาเน้นนะครับ เป็นไม้ป่าซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นอุโมงค์ต้นไม้ เป็นแหล่งธรรมชาติครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับพี่น้อง บ่าวฉลามพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ อาหารนะครับ แหล่งอาหารนะครับ พืชผักผลไม้เฮามีกินแทบจะทุกอย่างเลยครับพี่น้อง มีกินหลากหลาย มีกินแทบทุกอย่างเลยนะครับ เพราะว่าเฮาปลูกต่อเนื่อง ปลูกแบบให้มันง่ายครับ อันดับแรกครับพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดนะครับ เป็นสายน้ำหยดนะครับ เป็นระบบน้ำ บ่ว่าสิเป็นสปริงเกอร์ก็ดีนะครับ น้ำหยดก็ดีนะครับ เฮาต้องเดินหม่องนี้ก่อน พอเดินแล้วปุ๊บ เฮาก็มาต่อด้วยการปลูกของปลูกหยังนะครับ ดินเฮาก็จะอุดมสมบูรณ์งามขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้ใส่สารเคมี ปลูกตามธรรมชาตินะครับ ฝุ่นปุ๋ยที่ใส่ก็ได้จากมูลสัตว์ที่เฮาเลี้ยงคือกันนะครับ เบิ่งติล่ะ เช้าเดียว คันขายก็ได้หลายตังค์คือกันนะครับ แต่ว่าเฮาเอาไปแจกพี่น้องนะครับ ญาติพี่น้องเฮาบ่อึดนะครับ ผู้อยากสิกิน ยามนี้ข้าวโพดก็ถือว่าหายาก เพราะว่าฤดูกาลนี้เขาบ่ได้ปลูกในไฮ่นานะครับ เพราะว่ามันเป็นนาข้าวช่วงฤดูฝนนะครับ เบิดข้าวเขาจั่งปลูกในนานะครับ ช่วงนั้นจะหลาย แต่ช่วงนี้อาจจะหายากแหน่จักหน่อยนะครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวไปต้มสู่พี่น้อง มันสิเหลืองเป็นตาแซ่บหวานแซ่บส่ำใดนะครับ น่ากินส่ำใดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ